姥姥新年快乐！
哎呀，
哎呀，一个。
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับน้ำในช่องสะใภ้จีนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจริงๆน้ำว่าจะพาทุกคนไปบ้านที่ชนบทไปบ้านยายทวดนะคะ แต่ว่าน้ำอ่ะซึ่งผ่าตัดมดลูกแล้วก็เกี่ยวกับการแท้งหรือหลุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยังไม่ครบเดือนเลยค่ะ เขาก็เลยยังไม่อนุญาตให้ไปกินข้าวบ้านใครไปบ้านคนอื่นอะไรอย่างนี้เนาะตามความเชื่อของแม่ย่าคนที่นี่นะคะ ก็เลยโอเคยังไม่ไป แต่ว่าพรุ่งนี้ก็จะครบแล้วค่ะหนึ่งเดือนพรุ่งนี้ก็จะได้ไปแล้ว แต่ว่าวันนี้นะคะเป็นวันที่หนึ่งนะคะ ตามปฏิทินจีนก็คือวันชูอี เราจะออกไปเที่ยวกันค่ะทุกคนวันนี้คืออากาศดีมาก จะพาทุกคนออกไปเที่ยวนะคะ ไปกินไปเล่นนะคะ ไปดูข้างนอกด้วยว่าคนจีนที่นี่เขาทำอะไรกันในช่วงวันปีใหม่วันตรุษจีนนี้เนาะแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขออนุญาตตอบหรือว่าชี้แจงนิดนึงนะคะ ทุกคนลงคลิปที่แล้วไปทุกคนน่าจะถามกันมาเยอะมากว่าทำไมบ้านเราไม่เห็นมีไหว้เจ้าเลย ไม่เตรียมของไหว้เจ้าเลยนะคะ จริงๆอ่ะพื้นที่ประเทศจีนมันใหญ่มากๆเลยใช่ไหมคะวัฒนธรรมทางใต้กับทางเหนือก็ไม่เหมือนกัน แล้วก็บ้านน้ำเนี่ยจะอยู่กึ่งๆเกือบทางเหนือแล้วนะคะ ก็เลยไม่มีการไหว้เจ้าอะไรอย่างนี้เนาะบ้านเราอาจจะชินนะคะกับทางจีนทางใต้ทางจีนแต้จิ๋วหรือจีนทางตอนใต้นะคะ ซึ่งซึ่งเขาก็จะมีวันไหว้นู่นนี่นั่นของเขาพิธีการของเขาธรรมเนียมของเขาเนาะแต่ว่าทางบ้านสามีน้ำนะคะ ไม่มีค่ะมีแค่กินเลี้ยง แล้วก็กินข้าวฉลองกันปีใหม่เขาดาวนะคะ แล้วก็ถึงเที่ยงคืนก็จุดพลุปุ้งปังปังเหมือนเขาดาวบ้านเราเลยค่ะ เหมือนเขาดาวสิ้นปีบ้านเราเลยอย่างนั้นเลยนะคะ แล้วก็เรื่องใส่เสื้อผ้านะคะ ไม่มีใครใส่สีแดงเลย มีแต่ใส่สีดำนู่นนี่นั่น จริงๆสีแดงเป็นสีมงคลนะคะ เป็นสีมงคลของคนจีนเลย คือพื้นที่ที่น้ำอยู่นะคะ มันค่อนข้างที่จะหนาว แล้วก็เอาตามความสะดวกสบายของเราด้วยนะคะ ไม่ได้ถือเคร่งขนาดนั้นต้องใส่สีแดง ต้องใส่ชุดจีนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น จะใส่อะไรก็ได้ฟรีสไตล์เอาความสะดวกสบายของเราเลย แต่ว่าก็จะมีคนที่เขาใส่อยู่นะคะ ข้างนอกอะไรเงี้ย แบบน้ำก็เคยเห็นนะคะ เขาใส่ชุดจีนสีแดงเลยอะไรเงี้ย แล้วแต่ว่าความสะดวกความชอบของแต่ละคนด้วยเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ทุกคน พรุ่งนี้นะคะก็จะเป็นวันชัวร์นะคะ หรือว่าวันที่ลูกสาวพาลูกเขยกลับมาป้ายเหนียน หรือว่าสวัสดีพ่อแม่ที่บ้านนะคะ บ้านน้ำก็เช่นกันค่ะ พรุ่งนี้พี่สาวก็จะพาสามีเขาพาลูกสาวเขานะคะ มาสวัสดีปีใหม่มาป้ายเหนียนกับพ่อปู่แม่ย่าที่บ้านเนาะ พรุ่งนี้ก็จะมีการกินเลี้ยงฉลองกันที่บ้านอีกรอบนึงค่ะทุกคน ก็เลยจะไป บ้านยายทวดอีกวันหนึ่งนะคะ ถัดไปอีกวันหนึ่งเนาะก็ยังไม่ได้ไปวันพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้พี่สาวเขาจะมานัดกันไว้เรียบร้อยละ เดี๋ยววันถัดไปเราค่อยไปบ้านยายทวดกันนะคะ น้ำก็เลยตั้งใจว่าจะตัดคลิปนี้นะคะ รวมกับคลิปวันพรุ่งนี้เลยมารวมกันในคลิปเดียวเลย ทุกคนก็จะได้เห็นบรรยากาศพร้อมๆกันนะคะ ไปกินเที่ยวด้วยกัน แล้วก็เดี๋ยวมาให้หงเปาชีชีกันค่ะเดี๋ยวน้ำขออนุญาตไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะ แล้วเราออกไปเจอกันข้างนอกค่ะ พาทุกคนไปดูบรรยากาศข้างนอกกันนะคะ ครับ ดูลูก แล้วลูกขึ้นไปทำไมตรงนั้นนะลูก ไอ้好不好玩？
哎呦，来来，
走走。
呃，那不是鱼。
鱼飞了。这个妈妈，
不是我，我在这里。
这个妈妈，妈妈，这个妈妈，哇，
我看
在那里。
看好了，
嗯，拜拜呀，拜拜他呀。
在那里看。俺们那个那个那个
哎。
一二。
อันนี้มันคือสวนสาธารณะหลังวัดแบบวัดโบราณที่พันกว่าปีนะคะ ทุกคนเขาทำมาถึงข้างหลังเลยอะเป็นที่นะคะ เป็นที่แบบให้เขามาท่องเที่ยว เพราะว่าเอ่ออำเภอเขตอำเภอของน้ำเนี่ย เขตอำเภอที่น้ำอยู่เนี่ยนะคะ เขาจะปรับให้มันเป็นพื้นที่ของแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวรอดูนะว่าเขาจะปรับแล้วมันเป็นยังไงจะสวยแค่ไหนนะคะ มีหลายที่มากเลยอะทุกคนที่เขาแบบปรับทัศนียภาพให้มันสวยงามนะคะ โอ้คนเยอะมากทุกคนดูดิ คนแบบทยอยพากันมาเดินเล่นนะคะ ตรงนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่แม่ยาบอก ก็เดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรนะคะแม่ยาบอกมีของกินของเล่นอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ แม่ยาอุ้มหลานหลานเหนื่อยแล้ว ดูดิคนข้างบนก็เยอะนะคะ ว้าว คนออกมากินมาเที่ยวมาเล่นกันช่วงวันหยุดแล้วเนาะ เด็กก็เยอะ ว้ายมีของกินเยอะแยะไปหมด คนเยอะเลยทุกคน
他要去看那看，他要去看那么。
ไปแล้วค่ะพี่เปาโดนร้านของเล่นตกแล้ว เฮ้ยมีวอฟเฟิลด้วยอ่ะหอมมากเลย นะคะอันนี้เป็นวอฟเฟิลแบบนี้ หอมมาก แล้วก็มี อะไรอ่ะอันนี้เป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ โอ้ยมีของกินเยอะแยะเลยอ่ะทุกคนคือครับ มันตกไปแล้วครับพี่เปาปู่กับย่าซื้อให้เรียบร้อย โอ้ข้างในมีสวนสนุกด้วย 好吃不好吃？好吃แบ่งมามันหน่อยได้ไหมครับ เอ้า ไม่แบ่งแม่เหรอ
给奶奶一个吃，
แกไหนไหนหน่อยแช่หน่อยครับ ไหนไหนแก
给妈妈，给妈妈。
ไหนไหนด้วย
谢谢宝宝，谢谢我的宝宝。哦，给妈，
อ่ะ
牙齿都染红了，牙齿都染红了。
อืม <laughs> นี่ได้มาแล้วนะคะถังฮุลูทุกคนอร่อยอ่ะ
来，嗯，你个糖葫芦，你什么糖葫芦给拿的？
โอ้เดี๋ยวชอง อืม
他不吃这个的，他不吃糖葫芦。
对，吃那天跟七七吃了一个，
啊，不要。
还有那个啊。
อืม แดดร้อนมากอะทุกคนแดดแบบฟาดหน้ามากเลยส่องหน้าขนาดเลย คือถ้าอยู่ในร่มก็คือลมเย็นสุยๆมากเลยนะ แต่ว่า ถ้ามาอยู่ข้างนอกแดดอย่างเงี้ยก็แดดฟาดมากเลยอะทุกคนดูดิ ตามองไม่เห็นละตอนนี้ คือมันหวานหวานอมเปรี้ยวสตรอเบอรี่อมเปรี้ยวอร่อยมาก แต่แอบแพงนะคะสิบห้าหยวนเลยอะแต่ลูกใหญ่มาก ไม่ได้แข็งแบบแข็งโป๊กจนแบบฟันเจ็บอะ โอ้
那里面是草莓吗？
对，草莓，很大的草莓。ทำอะไรอ่ะเปาเปาทำอะไร
妈妈还走呢。
妈妈不走อ่ะ
这个
คุกอยู่นี่นะคะชิชิมาแล้ว
哥哥走了，
ใช่ ใช่
妈妈走了，这呢？嗯
ลูกก็พูดเยอะค่ะแล้วสวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ยัง
嗯。
เออสวัสดีวันตรุษจีนครับ อียะ อียะ
你放这是钱的，
钱谁给你啊？
这谁给？谁给？这谁给的？
这面有手手。
嗯，妈妈给，妈妈来。
给给姑姑拜年，你跟什么？跟跪着，
姑姑拜年了吗？
跪着给姑，哎，跟跟姑姑娘，姑姑新年好，
新年好，
我叫姑姑。
เดี๋ยว姑姑新年好。
祝福新年
啊，新年好。
怎么了？
对。
文好吗？好啊，我给你红包，你要跟我说泰文。你要说สวัสดี
สวัสดี
วันตรุษจีน
วันทู
จีน
จี
อืม
วันทูจี
จีน 新年好，新年快乐。 <laughs> 你要说เฮงเฮง
เฮงเฮง
รวยรวย
รวยรวย
ปังปัง
ปังปัง
<laughs> ค่ะ ค่ะ给你红包。
你要干嘛？
<laughs> 没事。好，你要看看，但是不是人民币？那个不是人民币，你看看是什么币？不是泰铢，
我拿那个，你把那个线子给我放下去。
美金，美金，认识吗？ <laughs> 要给你放那里，以后要去泰国、去外国也可以用。
来来来来，快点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 ，
<laughs> 来，快来！
跪着吧，你搞个大，搞个搞个铁盆，搞个铁盆给他个烤烤。
来来来吧，磕个响的，快点快点。
เดี๋ยวติดที่เชนี่นะ快点
弟弟也磕一下子，弟弟也磕，别弟也来磕。来，我给你，我我给你拿，我帮你拿。来，这个，哎呦，哎呦，哈哈
不是ลูกเอาเอาหัวเอาหัวโขกลงไป
他跪到磕头，跪到跪到磕都要磕。哎，用头用头头
เอาเอาหัวหัวหัว
这头磕和头磕，用力。哎呦，这手别让你那个能这样这样，你看，我我跟你说这样，来，你看这磕，起来，我怎么想？
<laughs>
怎么怎么想？人家磕的特别响，给来吧，
宝宝进来。
来，再来，就这一个盆给他，呃，就这一个盆，要说话要说话啊，祝姥姥说大声一点，
祝姥姥新年快乐！
哎呀，
哎呀，一个，还有嘞，
<laughs>
祝姥姥身体健康。
还有，哎好，哎呀，好，哎，好了，不磕了，不不不难你好了。
ถึงเวลากินข้าวมื้อสองแล้วครับ
你要不要说？
ใครดื้อ มีพี่สาวสามี มีพี่สาวแล้วก็
我一秒。
สามีเขานะคะ มากินข้าวด้วย วันนี้ก็แน่นเหมือนเดิมกับข้าวแน่นเหมือนเดิม พรุ่งนี้ก็ซ้ำอีกเหมือนเดิมค่ะ ลืมให้หมดค่ะ ใครรู้บ้างว่าลืมแปลว่ายังไง
还有你这个
<laughs>
呢？
啊，出来出来。你这个没事啊。
头小水。
ออกมาเดินเล่นค่ะทุกคนหลังจากกินข้าวเสร็จก็นั่งคุยกันดูทีวีกันไปเนาะแล้วก็พี่สาวบอกว่าตอนนี้แถวที่เรามาเมื่อวานเนี่ยเขาเปิดไฟกันสวยมากนะคะน้ำก็เลยจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศตอนกลางคืนเนาะตอนนี้ก็คือสามองศาหนาวมากทุกคนแล้วลมแบบลมโกกตลอดนะคะหนาว ดูดูเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูบรรยากาศนะคะ จิ๋วบ้า
酒吧，
อ๋อ
喝酒的，
อ๋อ这个配张辉 <laughs> อันนี้นะคะเมื่อคืนอันนี้ก็ต้องเป็นแบบร้านเหล้านะคะไนท์คลับข้างในเนาะร้านเหล้า ดูทุกคนเมื่อวานมีร้านของกินขายกันใช่ไหมตอนนี้กลางคืนก็ไม่มีแล้วนะคะแต่คือประดับประดาไฟสวยมาก นี่ อย่างสวยเลยอะ บรรยากาศดีด้วยออกมาเดินเล่นกันนะคะ แล้วก็ประดับประดาไฟตกแต่งสไตล์จีน เดี๋ยวนั้นจะพาทุกคนเข้าไปข้างในด้วย แต่ทุกคนน่าจะยังไม่เคยเห็นตอนกลางคืน คือสวยมาก อ๋ออันนี้ก็เป็นร้านแบบหัวกัวนะคะ เป็นร้านชาบู ดูสิทุกคนแบบตกแต่งสไตล์จีน เดี๋ยวไว้วันหลังจะมากินมีขัวกัวด้วยมีมีปิ้งย่างด้วยทุกคนเห็นไหม ว้า อันนี้ก็ร้านของกิน ถ้ามันก็จะมีร้านแบบเปิดอยู่นะคะ เนี่ยเนี่ย你看姐姐，姐姐变了，变什么了呢？
喵咪，
姐姐变成猫咪了。
小这个
走。
这个了。
嗯。ชอบไหมครับ 好不好玩？มีคนเขาเอาให้เขาขายหมดแล้ว ขึ้นมาเดินบนกำแพงเมืองนะคะ ทุกคน ไม่ใช่กำแพงเมืองจีนนะ กำแพงเมืองโซเชียน โอ้ยยังเหนื่อยเลยเพราะมันขึ้นบันไดมาแบบชันมากนะคะ จิ้งค่ะนะ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปข้างล่างกลับไปเอารถ เพราะว่า เดี๋ยวเราจะไปข้างในนะคะ ที่โซนแบบโซนที่เขาประดับประดาไฟใหม่พาทุกคนไปดูมันสวยมาก นี่ค่ะทุกคนเส้นนี้ยาวไปสุดนู่นเลยนะคะ เขาก็รีโนเวทใหม่เห็นไหม เป็นตึกแบบ โบราณโบราณจีนโบราณนะคะ แล้วก็ประดับประดาไฟหมดเลย แล้วก็รัฐบาลนะคะออกค่ารีโนเวทให้ แล้วก็รัฐบาลเป็นคนจ่ายเงินค่าไฟให้นะคะ เหมือนประมาณว่าเป็นไฟสาธารณะแบบนี้เลยนะคะ แต่ตรงนี้ตึกนี้คือแบบไม่มีไฟแล้วอะ น่าจะพังนะคะ เจอกันมานะ หาที่นั่งเรียบร้อยนะ นี่ค่ะ ดึกๆก็จะมีคนมาเดินเล่นนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มครึ่งเนาะก็ มาเดินเล่นมาถ่ายรูปอะไรเงี้ยกันเมื่อกี้น้ำมาก็คือคนเยอะอยู่นะถ่ายรูปกัน แต่มันไม่ได้มีแค่โซนนี้โซนเดียวนะคะ มันมีอยู่อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันนะที่เขาทำเป็นแบบนี้หมดเลยนะคะ มีไฟประดับประดาคือสวยงามมากเนาะสวยเนาะทุกคนเนาะ คือแบบโอ้ยสวยอะชอบแต่เสียดายที่ตึกนี้เขาพังนะคะไฟพัง ถ่ายรูปมาแล้วด้วย โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าน้ำต้องตื่นไปที่ชนบทบ้านยายทวดนะคะ แต่เช้าเลยเดี๋ยวจะเอาคลิปมาฝากทุกคนค่ะ ส่วนคลิปนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ